รถรางกำลังมานะคะ มีเสือไปยืนอยู่ตรงนั้นกันเร็วเข้ารถรางกำลังมาแล้วค่ะ แบบโบราณดีจังเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ รถไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะมีราง แต่เป็นแบบ เอ่อ แหล่งท่องเที่ยวของคนจีนนะคะ ที่นี่คนจีนเขามาเดินกันมาซื้อของนะคะ ของก็ถูก ชื่อตลาด น้องนาชื่อตลาดอะไรนะ
เฉียนเหมิน
เฉียนเหมินนะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะ อย่าพลาดตลาดเฉียนเหมินนะคะ
ของเยอะมากเลยค่ะ
พูดพูดเป็นภาษาจีนนะคะ ถ้าคุณมาที่ปักกิ่ง
如果你来北京、北京，应该来这儿前门，很多东西也便宜。
ไกด์ของเรานะคะ ทำเราแสบนะคะ พาเราไปตลาดนั้นเราโดน หมดไปเยอะเลยอ่ะ ดูนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ตึกก็สวย คนจีนก็เดินเยอะ เป็นแหล่งที่คนจีนเขาช็อป public market นะคะ ตรงนี้ ถ้าช้อปปิ้งเราต้องได้แบบนี้นะคะ ต้องมาแบบสถานที่แบบนี้นะคะ ของก็ถูก สถาปัตยกรรมก็สวยนะคะ อ๋อ มีลุงนะคะ แอคให้คนถ่ายรูปอยู่ข้างรถตรงนั้น กิฟเดินไปสุดฤทธิ์นางชอบขนมนะคะ นางซื้อขนมตลอด ไม่รู้นางเป็นอะไรนะคะ ไม่รู้นางจะซื้อฝากใครนักหนานะ ขนมนางก็ซื้อเอาซื้อเอานะคะ ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่าบ่นค่ะอย่าบ่นเพื่อนช้อปปิ้งอยู่
<laughs>
อะไร พอหรือยังถ่ายเฉินหลงยังคะ
เฉินหลงยังไม่
เฉินหลงในมาดามทุสโซ
อ๋อ ตรงนั้นมีเฉินหลง
นั่นเลยอยู่หน้าประตู
คนเข้าไปรอดูนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่า เราไปดูมาดามคุโซนะคะ ตรงนี้มันเป็นเหมือน มาดามคุโซนะ มีดารงดาราคนจีนเข้ามารอรอดูชมนะคะ ตรงนี้นะคะโหถ่ายรูปกันใหญ่เลย ไปเอามาดูเฉินหลงไง นี่ไงคนมารอถ่ายรูปกับเฉินหลงเต็มเลย ไปดีกว่า ไปดูทางโน้นกัน